สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
กระบวนการต้อนรับนำชมคุณเป
วันนี้มาชมรถใหม่หรือว่ามาเข้าศูนย์บริการหรือว่ามานัดเซลล์ท่านไหนไว้ไหมครับ
ว่าจะมาดูรถใหม่หน่อยครับ
ได้คุยกับเซลล์ท่านไหนไว้ก่อนไหมครับ
ยังเลยครับ
โอเคงั้นตั้มขออนุญาตดูแลนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยว โชว์รูมเราเนี่ยมีรถโชว์บนโชว์รูมหลายรุ่นนะครับมันจะเป็นรถครอบครัวรถ
ครับ
ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าลองเดินชมไปก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องดื่มเตรียมอะไรมาให้
ครับ ครับ
นะครับ
ได้เลยครับ เดินชมได้เลยนะ
เดินชมก่อนเลยครับ
โอเคครับ วันนี้มาซื้อคันไหนดีครับ ซื้อคันไหนดี อันนี้ผมต้องดูคันไหนยาริคอสเหรอ
ก็
ยาริคอสใช่ไหม
พูดจริงดูจริงใช่พูดจริงดูจริงแล้วแต่เดินดูรอบๆก่อนก็ได้แล้วก็ยังไม่ได้หาข้อสรุปอะไรก็ได้
โอเค โอเค โอเคครับ
ไปครับ
อ้าวก็ผมดูนี่ไง ดูรถไง
เชิญครับ
อ๋อโอเค
เชิญนั่งนี่เลยครับ น้ำเสิร์ฟจริง นะครับวันนี้มี ความสนใจในรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะมาดูรถ
อ๋อ
ใช้งานสักคันหนึ่ง
ผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนครับนี่ครับ
ครับผม
ผมชื่อตั้มนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของที่นี่นะครับอยู่มา 10 ปีแล้วครับคุณลูกค้าสะดวกให้ผมเรียกว่าอะไรนะครับ
โอเคครับ ครับ โบ๊ทครับ
โบ๊ทนะครับโอเคผมเลยขอเรียกคุณโบ๊ทนะครับเพื่อ
ครับ ครับ
การสะดวกในการสนทนานะครับวันนี้คุณโบ๊ทมีในใจหรือยังครับว่าอยากได้รถรุ่นไหนกลับไปใช้งานหรือว่ายังไงบ้าง
อยากได้รถราคาถูกๆสักคันหนึ่ง
รถราคาถูกๆสักคันหนึ่งประหยัดน้ำมันด้วยจริงๆเนี่ยเรามีประมาณ2รุ่นครับ
ประหยัดน้ำมัน ใช่ใช่ ครับ
ว่าจะเป็น ATIV กับ Yaris Cross ครับ Yaris Cross เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดราคาเริ่มต้นที่ 789,000 บาท
อือหือ
ผมว่าอาจจะคุณบดมีครอบครัวยังครับมีลูกๆมีอะไรเงี้ยครับถ้างั้นผมอาจจะ
มีแล้วครับ
ผมเสนอ Yaris Cross ให้ดูก่อนไหมครับเผื่อสนใจเพราะว่ามันเป็นแฮชแบ็กด้วยก็จะแบบว่าพับเบาะได้อะไรได้ใส่สัมภาระใส่อะไรได้นะครับ
ได้ครับ โอเคครับ
นี่ครับ แต่ว่าข้างบนโชว์รูมเรามีรถจริงด้วยคันนี้เดี๋ยว
อือหือ
ผมพาลงไปชมได้เดี๋ยวดูจากแคตตาล็อกก่อนก็ได้ครับว่า
โอเคอ่ะดูรถจริงเลยดีกว่า
สนใจ
มีรถจริงจอดอยู่
ได้ครับ
โอเคไป ไปเลย
นะครับอันนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นจากปกติ อีก 12,000 บาท สีขาวมุก 7,000 หลังคาดำอีก 5,000 นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มจากไฟหน้าเลยครับไฟหน้าเป็น LED นะครับ แล้วก็จะมี daytime running light มีไฟตัดหมอกนะครับ เดินวนวันนี้
โอเคครับ
ล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 ครับ
ครับ
ยางตรงนี้จะเป็นโยโกฮาม่านะครับ ตอนนี้ระบบก็จะเขียนใหม่แล้วว่าเป็น HEV แล้วก็จะมีแบบนี้ก็จะไม่ได้เป็นไฮบริดเหมือนแต่ก่อน
อันนี้เป็นไฮบริดใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี่
กระจกมองข้างของเราเนี่ยจะมีกล้องรอบคันด้วยในรุ่นตัวท็อปนะครับ Premium Luxury นะครับ แล้วก็จะมี Blind Spot Monitor เอาไว้เตือนมุมอับ ว่ามุมอับเวลามุมอับสายตาเวลาขับขี่มันก็จะมีไฟสีส้มขึ้นมาเตือนให้คุณโบ๊ทว่าอ๋อมันมีรถอยู่ในมุมอับนะอะไรนะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Smart Entry ครับคุณโบ๊ทสามารถที่จะแตะ กุญแจอยู่กับตัวสามารถที่จะแตะตรง2ขีดนี้แล้วก็จะเพื่อจะปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถได้นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้าในรุ่น Premium Luxury ครับ แล้วก็จะมี Kick Activate Sensor ให้ด้วยก็คือสามารถเตะเปิดได้นะครับ กุญแจก็จะต้องอยู่กับตัวแล้วก็ รถล็อกอยู่ประมาณนี้ครับ มีเซ็นเซอร์ถอย ครับ
เซ็นเซอร์ถอย
2 จุดใช่ครับ ตอนนี้ครับ เชิญเข้าไปนั่งรวนได้ครับ
อ๋อโอเคครับ อันนี้ตัว อืม
กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นไฟฟ้า8ทิศทางครับ สามารถปรับเอนปรับเดินหน้าอะไรเงี้ยปรับให้มันแบบว่าเข้าทางได้ แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้4ทิศทางครับ ขึ้นลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่วนตัวออปชันของรุ่นท็อปเนี่ยจะ มีเพิ่มมามากกว่ารุ่น ปัจจุบันรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางเนี่ยมีอยู่ก็คือหลักๆจะเป็นกล้อง 310 องศาครับ ที่เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ดูได้ ก็จะมีภาพขึ้นมาให้นะครับ ส่วน ระบบพวกนี้พวกเตือนก่อนการชนหนักเตือนออกนอกเลนส์เนี่ย ก็จะมีในรุ่นนี้และรุ่นพรีเมียมด้วย แต่ว่าพรีเมียมจะไม่มีกล้อง 360 องศา นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียงปิดเสียงถอย อันนี้ตัวนี้จะเป็น เตือนแรงดันลมยางว่าลมยางอ่อนหรือเปล่า อันนี้เป็น EV Mode ที่เอาไว้ใช้งาน อยากจะสับเป็น EV ล้วนๆ ถ้าเกิดแบตเตอรี่ทำงานมากกว่า 40% นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น
อืม
Auto High Beam คือไฟสูงอัตโนมัติครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Traction Control กัน รถ ลื่นไถลครับ อันนี้จะเป็นเตือนก่อนการชนหนัก Pre-Crash Safety ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปิดเปิดฝาท้ายครับ ส่วนแผงควบคุมไฟฟ้าตรงนี้จะเป็นกระจก แล้วก็กระจกมองข้างต่างๆนะครับ ล็อกรถ เปิดรถอะไรอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็ปรับน้ำฝน เหมือนรุ่นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวควบคุม Cruise Control นะครับ ของเราจะเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยก็คือ คันหน้าหยุดเราสามารถหยุดตามได้ด้วยเลย เพราะว่ามันทำงานควบคู่กับระบบ เบรกมือไฟฟ้านั่นเอง
อันนี้ถึงเบรกหยุดให้สนิทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย
โอเคครับ
แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายเพิ่มเสียง อันนี้ต่างๆ จะเป็นคล้ายๆจอใช้งานเหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ
อือหือ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ชุดควบคุมระบบปรับอากาศครับ แล้วก็ปุ่ม Start Wireless Charger นะครับ จอจะเป็นจอ 10.5 นิ้ว พร้อม Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ Android Auto เสียบสาย แล้วก็ ปุ่มที่กำลังกดอยู่ก็คือเบรกมือไฟฟ้าครับ สามารถที่จะปิดเปิดได้ วิธีการที่จะใช้งานแตกต่างจากเบรกมือธรรมดาเล็กน้อยแค่ต้องดับเขาก่อนถึงจะเอาเบรกมือลงได้
อันนี้ไม่ทำไง
แล้วก็จะเข้าไปที่เกียร์ว่างได้นะครับ
นี่อันนี้คือเบรกอะไรครับ
เดี๋ยวต้องแนะนำเพิ่มอีกทีหนึ่งที่หลัง อันนั้นคือเบรกโฮครับ เบรกโฮเนี่ยจะเอาไว้ช่วยจับ ไว้ให้เราไม่ต้องเหยียบเบรกเองเวลาเราเข้าเกียร์ D ครับ เวลาเราเข้าเกียร์ D อยู่เรากดเปิดเบรกโฮแล้วเราเหยียบเบรกจนความเร็วหยุดนิ่งเหลือศูนย์ตัวเบรกโฮเนี่ยจะมีไฟสีส้มติดขึ้นมาว่าโฮนั่นหมายความว่ารถเรากำลังถูกเบรกให้อยู่ ไม่ต้องคุณบอกว่าสามารถที่จะเอาขาออกจากเบรกได้เลย แล้วเวลาอยากจะไปก็แค่เหยียบคันเร่งแตะคันเร่งเบาๆรถก็จะเดินหน้าให้นะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับ ความกว้างความอะไรลองมาเดินดูด้านหลังได้ครับเอาลองนั่งด้านหลังครับ ปกตินี่คือขับอย่างเดียวหรือว่ามีโอกาสได้นั่งด้วยไหมครับ
ขับอย่างเดียวครับ
ขับอย่างเดียว
มีแอร์
ลองครับเผื่อลองแทนครอบครัวครับว่ามันนั่งสบายนะเบาะหลังเป็นยังไงนุ่มไหมอะไรอย่างนี้ สามารถปรับเอนได้แล้วก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ 789,000 บาท
ตัวเริ่มต้นก็มีแอร์หลังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวเริ่มต้นก็มีแอร์หลังด้วย แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะมีพิเศษคือภายในจะเป็น two-tone ครับ สีเทา 2 เฉดจะมีเฉพาะ 3 สี คือน้ำเงินดำแล้วก็ขาวมุก
น้ำเงิน
นะครับ แล้วก็จะมีน้ำเงินหลังคาดำขาวมุกหลังคาดำครับ
ดำขาวมุก ที่เป็นสีเทาที่ภายในเป็นสีเทา
ที่จะเป็นเบาะภายในแบบนี้ นอกนั้นจะเป็นดำล้วนครับภายใน
น้ำเงินเทาขาวมุกโอเค
ครับ ไปครับเป็นไงครับ
ดีครับ
แล้วก็จะมีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังให้ด้วยสำหรับตัว Premium Luxury ครับแล้วก็เป็น Wi-Fi ด้วยสามารถเอาไฟล์ภาพออกมาจากแอปพลิเคชันได้ นะครับ ส่วนฝาท้ายไฟฟ้าที่มีเฉพาะรุ่น Premium Luxury เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะใส่ของได้เพิ่มเติมอาจจะเป็นรองเท้าใช่ครับเดี๋ยวนี้จะไม่มียางอะไหล่ครับ
ไม่มียางไหลมาให้เหรอครับ อ่ะแล้วอย่างนี้ปะยางไงครับ
ก็เปลี่ยนรถใหม่ครับเวลายางรั่วก็เปลี่ยนรถใหม่เลย
อ๋อ โอเค พอยางรั่วปุ๊บ ซื้อใหม่
ใช่ครับ
โอเค
สามารถพับได้นะครับส่วนนี้เป็นที่บังสายตาครับเวลาเรามีสัมภาระมีอะไรด้านหลังเวลาเราปิดมาเนี่ย คนข้างนอกจะมองไม่เห็นว่าเราใส่อะไรไว้บ้างนะครับเบาะสามารถปรับได้2ระดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือสามารถปรับได้2ระดับเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณโบ๊ทอยากจะใส่ของเยอะขึ้นนะครับ อยากจะใส่ของเยอะขึ้นบางทีอยากจะบรรจุของอยากจะไปท่องเที่ยว
พี่นุ้ย เดี๋ยวผมอธิบายนะพี่นุ้ยถือกล้องมา
ด้านนอกอะไรแบบนี้ครับนะครับ
พอเขานั่นเสร็จพี่นุ้ยก็กดตัด
ส่วนตัวนี้เราสามารถปรับได้ครับถ้าเกิดว่าหลังคาแวนตี้หรือว่าไปที่ไหนเรากดสามารถกดค้างได้ มันจะเป็นการเซตค่าใหม่ว่าปิดเปิดทุกครั้งให้เหลือแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งความสูงได้
ใช่ตั้งความสูงได้ครับ
เผื่อคนเตี้ยกดไม่ถึง
เผื่อเปิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค ครับ
โอเคครับ เชิญครับกลับไปที่นั่งกันดีกว่าครับเผื่อมีข้อมูลอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติม นะครับดูแล้วรู้สึกชอบรุ่นนี้ไหมครับหรือว่าอยากดูรุ่นอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ชอบครับ ชอบครับ
ชอบนะครับ ก็
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
จริงๆจริงๆถ้าคุณโบ๊ทพอมีเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับได้นะครับ
อ๋อมีเทสได้ด้วย
สัก 30 นาทีใช่ครับเราสามารถเอาไปทดลองขับได้ก็ใช้บัตรประชาชนขออนุญาตบัตรประชาชนกับใบขับขี่แค่นั้นเองครับ
ต้องเตรียมเบรก อ๋อโอเคได้ครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปซีร็อกซ์ทำเอกสารแล้วก็เดี๋ยว
โอเค
พาไปลอง
อ่าโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขอลอง
เดี๋ยวพาไปลองขับ
test drive หน่อยดีกว่า
ได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอเอกสารด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณครับครับ
เรียบร้อยครับ เจอกัน
ครับ
ตอน test drive ครับ
เดี๋ยวเราสักครู่ครับเดี๋ยวเตรียมรถให้ครับ
โอเคครับ